อ๋อเข้มเลยนะคะ มีความว่าสาวผิวแทนเลย แน็กให้เลยนะ คือมันเนียนมากเห็นปะทุกคน ผิวหน้าของเรายังเนียนดีอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะใส่หน้ากากอนามัยแล้วแบบ เป็นรอยเลยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Knack Chira นะ มากันกับคลิปในวันนี้นะคะ เราก็จะมาลองแป้งผสมรองพื้นที่เรียกได้ว่าเป็นตัวโด่งตัวดังนะคะ ตัวเด็ดเลยนะ จากทาง RAN Cosmetic นะคะ คิดว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ กับแป้งตัวนี้ค่ะ ตลับแดงอันนี้เลยนะคะ ชื่อว่า Ran Retouch Powder SPF ยี่สิบ PA บวกบวกนะคะ จะเป็นแป้งรันมินิสูตรใหม่นะคะ สูตรปกป้องผิวจากมลภาวะค่ะ ราคาเต็มของเขานะคะ ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะ แต่ว่าก็จะมีราคาโปรโมชั่นนะคะลดเหลือ สี่ร้อยห้าสิบ บาท มีด้วยกันทั้งหมดสี่สีค่ะ นี่เลยทุกคน นี่นะยังไม่ได้แกะซีลเลยนะ เดี๋ยวนี้เราจะมาเลือกสีไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าผิวหน้าแน็กเนี่ยจะใช้สีไหน แล้วก็คนที่หน้ามันอย่างแน็กเนี่ยใช้แล้วจะรอดหรือเปล่าค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูกันที่ตัวแพ็กเกจของเขาค่ะ ลักษณะกล่องของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะอ่ะอันนี้เป็นข้อมูลด้านหลังค่ะ ตัวนี้เขาให้มาในปริมาณ เจ็ด กรัมนะคะ ส่วนด้านในเดี๋ยวเรามาดูตัวตลับแป้งกันดีกว่า อ่าตัวตลับแป้งของเขานะคะ ก็จะเป็นตลับสีแดงแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบไม่ได้สกรีนธรรมดานะ มันจะเป็นเหมือนมี texture อ่ะ คือจับแล้วสัมผัสได้นะ เป็นนูนๆนิดนึงนะคะ อ่ะ ข้อมูลด้านหลังของเขามีชื่อสีบอกตรงนี้ชัดเจนค่ะ เปิดมาด้านใน ไหนดูซินี่ค่ะผมก็จะมีกระจกให้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีพับให้ นี่ก็จะเป็นพับลักษณะแบบนี้ อ่ะ มีแผ่นพลาสติกกัน <laughs> อุ้ยเดี๋ยว โอ๊ยทำไมมีสามอันล่ะ แถมเหรอคะหรือว่ายังไง อ่ะโอเค อันนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ มีแป้งของเขาแล้วก็มีปั๊มนิดนึงคำว่ารันตรงนี้นะคะ มาเรามาเลือกสีกันนะจ๊ะ ว่าทั้งสี่สีของเขาเนี่ยประมาณไหน แต่งงมากเลยนะ ของเขามีสี่สีใช่ไหมคะ แต่ว่าชื่อสีของเขามันจะเป็นหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สามทับหนึ่งก็งงว่าเอ๊ะทำไมไม่เป็นสี่ทำไมเป็นสามทับหนึ่ง มาเริ่มมาที่เบอร์หนึ่งจ้า ขาวมากขาวอมชมนะคะ ไม่ได้เป็นขาวเหลืองนะคะ อันนี้เบอร์ศูนย์หนึ่งเบอร์ศูนย์สอง ก็จะเป็นขาวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเบอร์ศูนย์สองเนี่ยจะเป็นโทนผิวขาวเหลืองนะคะ ขาวโทนเหลือง เบอร์ศูนย์สามค่ะ ก็จะเป็นโทนกลางๆนะคะ และสีสุดท้ายจะเป็นเบอร์สามทับหนึ่งค่ะ นี่ อ๋อเข้มเลยนะคะ มีความว่าสาวผิวแทนเลยสวอชเสร็จแล้วเรียบร้อยทั้งสี่สีนะคะ เบอร์หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สามทับหนึ่ง ก็คิดว่าวันนี้จะใช้เบอร์นี้ในการลงตรงช่วงบริเวณกลางหน้านะคะแล้วก็ใช้เบอร์สามทับหนึ่งเนี่ยตรงบริเวณรอบๆกรอบหน้านะคะส่วนคำเคลมของแป้งตัวนี้นะคะเขาก็บอกไว้ว่าเป็นแป้งผสมรองพื้นที่เป็นสูตรปกป้องผิวจากมลภาวะฝุ่นแล้วก็แสงสีฟ้าค่ะให้การปกปิดที่สูงนะคะแล้วก็มีเทคโนโลยีนะคะ Hydro Lipophobic Treatment อันนี้ไม่แน่ใจว่าอ่านออกเสียงถูกไหมนะคะถ้าอ่านออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะคะก็คือจะเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้แป้งของเราเนี่ยติดทนยาวนานตลอดทั้งวันสีไม่ drop แล้วก็ไม่เป็นคราบนะคะมีสารบำรุงจากธรรมชาติแล้วก็มีค่ากันแดด เอส พี เอฟ ยี่สิบ พี เอ บวกบวกค่ะมาค่ะมาลงแป้งกันนะคะก็เดี๋ยวจะลงฝั่งนี้ก่อนนะคะโดยที่เราจะใช้เบอร์ศูนย์สามนะคะลงตรงบริเวณกลางหน้าก่อน ลงแค่ตรงนี้พอแล้วก็จะใช้เบอร์สามทับหนึ่งก็ยังงงก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมต้องเป็นสามทับหนึ่งทำไมไม่เป็นสี่คือมันมีเบอร์สี่นะคะแต่เหมือนเขาจะเลิกผลิตไปแล้วนะคะกลายเป็นแบบว่ามีเบอร์สามทับหนึ่งมาแทนแต่ว่าเบอร์สามทับหนึ่งนี่คือเข้มจริงนะเข้มแบบเออเข้มเลยแล้วก็เป็น undertone เหลืองเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะนี่กดกดไปนี่เดี๋ยวดูตรงนี้นะรอยสิวของเรา อาจจะไม่ได้แบบ ตึบหายไปก่อนแบบคอนซีลเลอร์ขนาดนั้นแต่ว่าก็ให้การปกปิดที่ค่อนข้างดีนะคะ อืมนี่ การปกปิดได้ประมาณ medium นะคะ medium แล้วก็สามารถที่จะโอเคได้อยู่บิวเป็น คือมันก็ไม่ถึงขั้น full coverage นะคะแต่ว่าก็อีกนิดนึงเกือบได้แล้วแต่ยังไม่ถึงแบบตึบขนาดนั้นนะคะแต่ถามว่ามันช่วยปกปิดได้ไหมช่วยได้ค่อนข้างที่จะดีเลย มาจ้าลงอีกฝั่งหนึ่งเบอร์ศูนย์สามใต้ตาจริงๆแอบเสียดายนะคือเบอร์ศูนย์สามอ่ะมันก็ดูเหมือนจะเหลืองนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันแบบไม่ได้เหลืองขนาดนั้นนะทุกคนแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเสียดายเพราะว่าทุกคนก็ไม่ได้โทนเหลือง <laughs> ทุกคนก็ไม่ได้หน้าเหลืองขนาดนั้นก็อาจจะเออเออสีนี้แบบกำลังดีนะคะซีอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่ผิวแต่ละคนด้วยนะคะ เนี่ยอ่ะดูความเข้ม ดูความเข้มของสีแป้ง รอยสิว อืมโอเค เอาเท่าที่ลองตอนนี้นะคะสิ่งที่นายเจอในตอนนี้นะก็จะเป็นในส่วนของเนี่ยค่ะ ตัวเนื้อแป้งเนี่ยเริ่มแอบด้านแล้วนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยแนทเคยเจอแบบนี้อยู่ประมาณครั้งหนึ่งได้นะคะประมาณแบบแป้งเนี่ยใช้ไปแล้วก็เริ่มมีความด้านๆตรงพื้นผิวตรงนี้นะคะก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นที่พับหรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจนะคะก็เดี๋ยวลองใช้พับของอันอื่นดูก่อนละกันนะคะว่าเอ้ย มัน work ไหมอะไรยังไงนี่นะคะ ลองดู แล้วพอแน็กเปลี่ยนพับมาเป็นแบบนี้นะคะแบบกำมะหยี่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เอ่อไอตัวที่มันด้านๆอะไรเงี้ยมันก็หายไปนะคะคือเหมือนมันก็โดนขูดออกไปนะคะทุกคนเห็นไหม เออน่าจะเป็นที่พับนะคิดว่าน่าจะเป็นที่พับ ลงแป้งเสร็จแล้วทั้งสองฝั่งนะคะทุกคนตอนนี้นะคะก็คือเนียนมากนะคะเนียนแล้วกรุบกริบเนาะเออแล้วแป้งเนี่ยนะรู้สึกว่ามันไม่ได้ดูบกหนามากจนเกินไปนะคะมันแบบเออกำลังดีนะคะแล้วก็ไม่รู้สึกว่าหนักหน้าเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวต่อไปค่ะก็ไปแต่งหน้าที่เหลือให้เสร็จก่อนนะคะ เอาละค่ะแต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็ตาม step เดิมเลยนะคะในส่วนของการติดทนการคุมความมันเนี่ยเนี่ยก็จะทดสอบให้นะว่าหลังจากที่ผ่านไปแล้ว ห้าถึงหก ชั่วโมงเนี่ยผิวหน้าของเราจะเป็นอย่างไรนะคะส่วนกิจกรรมในวันนี้เนี่ยก็คือ สารภาพเลยว่าโล่งมากไม่มี plan ในหัวนะคะแต่ว่านั่งรถแล้วนะเตรียมออกแล้วนะแต่เออทำอะไรดีอะทำอะไรดี <laughs> นึกไม่ออกนะคะแต่ก็คิดว่าน่าจะแบบไปซื้อของนั่นนู่นนี่เล็กน้อยนะคะนะอืมโอเคก็ ไปกันเลยดีกว่า No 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 pretty everyone pretty อุ้ยเพลงนี้แบบเก่าไม่ไหว
อยากถอดหน้ากากได้จังเลย
เครียดอะทุกคนมาถึงแล้วก็ไม่รู้จะซื้ออะไรนะคะ ตรงนี้คือ เนี่ยมันก็จะมีชั้นๆประมาณนี้แหละแต่ว่าเหมือนเรายังแบบกะสัดส่วนในห้องนั่งเล่นยังไม่ค่อยได้อะ เอาละค่ะทุกคนนะก็ไปช้อปปิ้งมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากก็คือไปซื้อของนะคะก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนิดนึงเนื่องจากว่าคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วอีกโทรถามพ่อพ่อแบบลิ้นชักเก่ามันขนาดเท่าไหร่พื้นห้องผนังเท่าไหร่ยืนอยู่อย่างนั้นประมาณแบบเป็นชั่วโมงกว่าๆได้เลยนะทุกคนคือเลือกนานมากสุดท้ายเราก็ได้มาเป็นลิ้นชักสามอันนะคะซึ่งตอนแรกเนี่ยนะก็คิดว่าเราเนี่ยจะประกอบนะคะเออนั่งประกอบด้วยเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าแนก็มี plan ว่าจะทำพื้นห้องด้วยนะคะแต่ทีเนี้ยพื้นห้องอ่ะคือของยังไม่มาก็เลยยังไม่ต้องทำอะไรเก็บไว้ก่อนพับโครงการก่อนพับโครงการก่อนทีนี้เรามากันกับประเด็นสำคัญของเราดีกว่าก็คือผิวหน้าไงคลิปนี้คือคลิปรีวิวแป้งไงนะคะอ่ะตอนนี้ก็คือผ่านมาแล้วหกชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเรามาดูผิวหน้ากันแบบใกล้ๆค่ะ ช่องนี้คือมันก็ต้องซูมนะจ๊ะซูมกันเข้ามา นี่ค่ะผิวหน้าของเรานะคะในส่วนของความมันเนี่ยแนนรู้สึกว่าก็ไม่ได้มันน้อยหรือว่ามันมากกว่าปกติเท่าไหร่นะคะก็ทรงๆนะคะส่วนในเรื่องของความเนียนอันนี้คือแนกให้เลยนะคือมันเนียนมากเลยปะทุกคนผิวหน้าของเรายังเนียนดีอยู่นะคะถึงแม้ว่าเราจะใส่หน้ากากอนามัยแล้วแบบ เป็นรอยเลยนะตอนถอดออกมาคือเป็นรอยเลยนะแต่ว่าตอนนี้อืมผิวหน้าก็ยังเนียนดีอยู่นะคะไม่มีตรงไหนตกร่องเป็นเส้นหรือว่าเป็นคราบเลยนะคะทุกคนกล้องกล้องโฟกัสอืมโอเคนี่นะคะเห็นปะ ผิวหน้าเนียนดีมากนะคะอ่ะผลลัพธ์ก็คือประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยนะก็จะไปซับหน้าให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปปิดสรุปกันจ้า มาค่ะอย่างแรกที่เราจะมาพูดถึงกันเลยก็คือในส่วนของแพ็กเกจนะคะแพ็กเกจของเขาเนี่ยก็จะเป็นตลับสีแดงแบบนี้นะคะมีขนาดที่กำลังโอเคนะไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กจนเกินไปสามารถที่จะพกพาได้นะมีกระจกให้ค่ะนี่เลยแล้วก็ตัวพับของเขาเนี่ยถามว่านิ่มไหมนิ่มนะคะแต่ว่าเหมือนตอนที่เราใช้เนี่ยมันรู้สึกว่าเออมันทำให้แป้งของเราเนี่ยมีความแอบด้านนิดนึงแล้วไม่ได้เป็นแค่เบอร์ศูนย์สี่นะเบอร์ศูนย์สามของแนก็เป็นเหมือนกันไม่ใช่เบอร์ศูนย์สี่สิเบอร์อืมเบลอไงเบลอแล้วก็เบอร์สามของแนงนะคะก็อ่ะมีแอบด้านนิดนึงเหมือนกันแล้วพอเปลี่ยนพับเนี่ยแป้งมันก็ดีขึ้นมันก็แบบเออไม่ได้ด้านเท่ากับตอนแรกที่เราใช้ก็เลย มันเป็นที่พับหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งจากประสบการณ์ของแนงเนี่ยก็เคยเจอในกรณีแบบนี้นะคะพอเปลี่ยนพับแล้วมันก็ดีขึ้นนะคะก็เลยไม่แน่ใจว่ามันน่าจะเป็นที่พับไหมหรืออะไรอย่างไรแต่คิดว่าน่าจะใช่คิดว่านะไม่แน่ใจอันนี้ไม่ confirm นะคะแต่พอแน็กเปลี่ยนพับแล้วมัน work ขึ้นนะคะซึ่งในส่วนของกรณีนี้เนี่ยถามว่ามันเป็นปัญหามากขนาดนั้นไหมก็ไม่ถึงกับว่าขนาดนั้นมันเป็นอะไรที่แก้ได้นะคะเพียงแค่เราเปลี่ยนพับหรือว่าหาอะไรมาถูๆหรืออะไรมาขูดๆอะไรเงี้ยมันก็สามารถที่จะกลับมาใช้แป้งได้เหมือนเดิมนะคะไม่ใช่ว่าพอเกิดเนื้อแบบนี้ปุ๊บด้านนิดนึงก็คือปาทิ้ง <laughs> ไม่ไม่มันยังใช้ได้อยู่นะทุกคนแต่ว่าเป็นในส่วนของเนื้อแป้งนะคะเนื้อแป้งเนี่ยอันนี้บอกเลยว่าดีนะคะในเรื่องของความเนียนความสวยอะไรเงี้ยมันให้ความรู้สึกที่บางเบานะสบายผิวนะคะดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ยังให้การปกปิดอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ปกปิดแบบโอ้โหกบรอยสิวมิดขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ยังช่วยได้นะคะประมาณสักกลางๆนะคะแบบเบิ้ลได้นิดหน่อยอะไรประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของสีเนี่ยบอกเลยว่าเบอร์ ศูนย์สามทับหนึ่ง แคชเมียร์คือ รอดรอดมากเป็นสีเข้มที่โทนเหลืองแล้วเหลืองสวยคือบางบางตัวที่นะเคยลองใช้อย่างเงี้ยมันมันก็เข้มแล้วแต่ว่ามันยังไม่เข้ากับผิวแน็กมันติดอมแดงติดส้มไปหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะยังไม่เข้าเท่าไหร่แต่ว่าอันเนี้ยเลิศชอบนะคะสีแบบเข้ากับแน็กมากเลยนะทาแล้วแบบเอออย่างที่คนเห็นไหมมันเนียนนะคะไปกับผิวหน้าแน็กเลยก็คือ happy ต่อมาเป็นในส่วนของการคุมมันกับติดทนอันนี้การคุมความมันยังเฉยๆนะคะอยู่ในระดับกลางๆนะคะไม่ได้ว้าวแต่ก็ไม่ได้แย่นะคะแล้วก็การติดทนอันนี้ก็ดีนะคะให้ผ่านเนื่องจากว่าก็หน้ายังเนียนดีอยู่นะคะไม่มีตรงไหนหลุดลอกหน้าเกลียดเป็นคราบตกล่องอะไรนะคะขนาดโดนหน้ากากอนามัยรัดหน้าขนาดนั้นมันก็ยังเนียนดีอยู่นะคะแล้วก็มีแป้งติดออกไปกับหน้ากากอนามัยบ้างอ่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้ติดน้อยแต่ก็เออไม่ได้ติดเยอะถึงขั้นหน้ากากอนามัยเละเทะอะไรขนาดนั้นนะคะอ่ะฉะนั้นสรุปโดยรวมสำหรับแป้งตัวนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลยนะคะส่วนตัวใช้แล้วชอบจ้า เพราะว่าคือแค่มันเข้ากับผิวแน็กนะสีสวยเนี่ยก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละให้ผ่านนะ <laughs> บอกกับว่างานผิวสวยนะคะเป็นงานผิวที่ไม่ได้ดูโบกหนาดูแบบเฮ้ยมันแน่นมันมันโอ้มันอะไรขนาดนั้นมันโบกอะไรขนาดนั้นคือมันยังรู้สึกว่าต่อให้แน็กแบบทาหลายรอบมันก็ยังคงแบบเออไม่ได้ดูแน่นดูหนาขนาดนั้นนะคะแน็กรู้สึกว่างานผิวอะสวยเลยนะคะฉะนั้นก็นั่นแหละค่ะตามเนื้อผ้านะคะงานผิวสวยก็ต้องให้ผ่านใครที่สนใจตัวนี้สามารถที่จะไปตามตามกันได้นะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ